กฏแห่งกรรมเรื่อง ทำบุญด้วยจิตที่เลื่อมใส บุญคำเดียวสั้นๆแต่มีความสำคัญมากต่อชีวิตของมนุษย์เราทั้งหลาย บุญคือสิ่งเดียวเท่านั้น ที่เป็นบ่อกเกิดแห่งความสุขและความสำเร็จในชีวิตของทุกคนได้ เป็นเครื่องสนับสนุน ให้ได้บรรลุวัตถุประสงค์ของการเกิดมาเป็นมนุษย์ จะเป็นผู้ที่สมบูรณ์พร้อมด้วยรูปสมบัติทรัพย์สมบัติคุณสมบัติ มีโอกาสทำทานรักษาศีล เจริญภาวนาได้อย่างเต็มที่ ได้ประพฤติปฏิบัติธรรมะตามคำสั่งสอนของพระบรมศาสดา จนกระทั่ง บางคนมีดวงตาเห็นธรรมได้บรรลุมรรคผลนิพพาน ทั้งหมดนี้ จะได้มาก็ต้องอาศัยบุญทั้งสิ้น เพราะฉะนั้น บุญจึงเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตนี้ วันเวลาที่เหลืออยู่นี้ จึงควรให้เป็นไปพร้อมกับบุญบารมีที่เพิ่มเติมกับตนเองเถิด พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ใน มัจฉรีสูตรความว่า ชนเหล่าใดในโลกนี้ได้ความเป็นมนุษย์แล้ว รู้ถ้อยคำ ปราศจากความตระหนี่ เลื่อมใสในพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์ เป็นผู้มีความเคารพแรงกล้า ชนเหล่านี้ย่อมปรากฏในสวรรค์อันเป็นที่อุบัติ หากถึงความเป็นมนุษย์ ย่อมเกิดในสกุลที่มั่งคั่ง ได้เสื้อผ้าอาหารความร่าเริงและความสนุกสนานโดยไม่ยาก พึงมีอำนาจแผ่ไปในโภคทรัพย์ที่ผู้อื่นหาสะสมไว้ บันเทิงใจอยู่ นั่นเป็นวิบากในภพนี้ ทั้งภพหน้าก็จะเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ มนุษย์ทุกคนที่เกิดมาในโลกนี้ เมื่อเติบโตจนรู้เดียงสาแล้ว ต่างก็มีความมุ่งหวังตั้งความปรารถนาอยากประสบความสุขความสำเร็จในชีวิตอยากพบเจอแต่สิ่งดีๆ ส่วนใหญ่ก็ตั้งความปรารถนาเอาไว้เพียงสองระดับคือ ความปรารถนาบนดิน ซึ่งก็หมายถึงความสุขตามประสาของชาวโลก อยากพรั่งพร้อมด้วยรูปสมบัติทรัพย์สมบัติและก็คุณสมบัติ ปรารถนาให้ได้ลาภยศสรรเสริญสุขที่คนอื่นเขามีกัน และความปรารถนาบนฟ้า หมายถึงการได้สวรรค์สมบัติมีทิพย์วิมานมีรัศมีกายสว่างไสว มีอายุขัยยืนยาว ได้เสวยทิพย์สมบัตินานๆชีวิตหลังความตายขออย่าได้พลัดตกไปในอบายภูมิให้มีสุคติโลกสวรรค์เป็นที่ไปอย่างเดียว เป้าหมายทั้งสองอย่างนี้จะเป็นผลสำเร็จได้ นอกจากอาศัยสติปัญญาและความสามารถแล้ว ยังต้องอาศัยบุญบารมีอีกด้วย เพราะบุญเป็นสิ่งที่อยู่เบื้องหลังของความสุขและความสำเร็จทุกอย่าง ถ้าขาดบุญแล้วจะทำอะไรก็ติดติดขัดขัดไปเสียทุกอย่าง ฉะนั้น บุญจึงเป็นหลักเป็นประธานของความสำเร็จทั้งปวง เหมือนดังในสมัยพุทธกาล เมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ที่เวฬุวันมหาวิหาร ช่วงหนึ่งชาวเมืองในกรุงราชคฤห์ต่างก็พร้อมใจหยุดงาน เพื่อช่วยกันทำความสะอาดถนนหนทาง เกลี่ยทรายโรยดอกไม้หอมชนิดต่างๆโรยข้าวตอกตั้งต้นกล้วยและหม้อน้ำไว้ทุกๆประตูเรือน ยกธงประดับประดาบ้านเรือน ซึ่งงดงามด้วยสีต่างๆจากนั้นก็ประดับตกแต่งร่างกายด้วยเสื้อผ้าอาภรณ์อย่างดี เพื่อเฉลิมฉลองในงานนักขัตฤกษ์ตลอด7 วัน พระเจ้าพิมพิสารมหาราชแห่งกรุงราชคฤห์ก็ได้เสด็จออกจากพระราชนิเวศเสด็จเรียบพระนครพร้อมด้วยเหล่าข้าราชบริพารที่ตามเสด็จจำนวนมาก ทำให้มหาชนได้เห็นความยิ่งใหญ่ของพระราชา ในระหว่างนั้นมีกุลสตรีนางหนึ่งได้เห็นสมบัติมากมายพร้อมทั้งราชานุภาพของพระเจ้าพิมพิสาร ก็เกิดอัศจรรย์ใจอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน จึงถามบัณฑิตขึ้นว่าสมบัติของพระราชานี้เปรียบเสมือนเทวฤทธิ์พระราชาทรงสร้างบุญกุศลอะไรเอาไว้ ทำไมถึงมีความยิ่งใหญ่กว่าหมู่เราชาวแว่นแคว้นมากมายหลายเท่านัก บัณฑิตผู้นั้นก็ตอบนางไปว่าดูก่อนแม่มหาจำเริญ ก็เพราะพระราชาทรงสั่งสมบุญเอาไว้อย่างเดียวแล้ว เพราะธรรมดาบุญนั้น เปรียบดังแก้วมณีที่ให้ความปรารถนาทุกอย่าง เป็นเสมือนต้นกัลปพฤกษ์ ในอุตรกุรุทวีปที่ทำความปรารถนาของมนุษย์ให้สำเร็จ เมื่อเหนือนาบุญคือพระทักขิเนยยะบุคคลมีอยู่ บุคคลที่จะให้ก็บริสุทธิ์เจตนาในการถวายทานของทายกทายิกา ก็มีความพร้อม พอให้ทานตัดขาดออกจากใจแล้วคนทั้งหลายปรารถนาสิ่งใดบุญกรรมอันนั้นก็ทำให้สำเร็จผลได้ทุกอย่าง ดูก่อนแม่มหาจำเริญ ความเป็นผู้มีตระกูลสูง มิได้ก็ด้วยการถวายอาสนะเป็นทาน เธอเคยได้ยินบ้างไหมพระบรมศาสดาทรงตรัสเอาไว้ว่า ผู้ใดให้ข้าวชื่อว่าให้กำลัง ผู้ให้เสื้อผ้าอาภรณ์ชื่อว่าให้วรรณะ ผู้ให้ยานพาหนะชื่อว่าให้ความสุข ผู้ให้ประทีปโคมไฟชื่อว่าให้จักษุ ผู้ให้ที่อยู่อาศัยชื่อว่าให้ทุกสิ่งทุกอย่าง เธอปรารถนาสิ่งใด ก็จงสั่งสมบุญบารมีเพื่อสมบัติเหล่านั้นเถิด เมื่อนางได้ฟังคำนั้นแล้ว ก็ตั้งอกตั้งใจและตั้งจิตอธิษฐานในสวรรค์สมบัติด้วยความคิดว่า สมบัติของพระราชาในเมืองมนุษย์ยังอลังการถึงเพียงนี้ สวรรค์สมบัติคงจะต้องยิ่งใหญ่กว่าหลายเท่ายิ่งนัก เมื่อนางคิดได้อย่างนี้แล้ว ก็เกิดอุตสาหะรักในการที่จะสั่งสมบุญบารมีทำบุญทำกุศลให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป พอดีว่าในวันนั้น บิดามารดาของนางได้ส่งผ้าใหม่ ตังใหม่ ดอกปทุมหนึ่งกำ แล้วก็เนยใสน้ำผึ้งน้ำตาลกรวด ข้าวสารพร้อมทั้งนมสดชั้นดีมาให้นาง เมื่อนางเห็นสิ่งเหล่านั้นแล้วก็ดีอกดีใจว่า เรากำลังอยากที่จะถวายทานอยู่พอดี และเครื่องไทยธรรมประณีตนี้เราก็ได้แล้ว นางจึงจัดแจงเครื่องไทยธรรมอันประณีตสุดฝีมือของนาง ปรุงข้าวมธุปายาสมีน้ำน้อย ตกแต่งของเคี้ยวของกินอย่างอื่นเป็นจำนวนมากทำให้เป็นบริวารของข้าวมธุปายาสแล้วประพรมของหอมที่โรงทาน จัดอาสนะไว้เหนือดอกปทุมทั้งหลาย ซึ่งงดงามด้วยกลีบช่อและเกสรของดอกปทุมที่แย้มบานแล้ว จากนั้นก็ใช้ผ้าขาวใหม่ๆมาปูลาด แล้ววางดอกปทุมสี่ดอก และพุ่มดอกไม้หอมไว้บนตั่งที่นั่ง ด้านบนของอาสนะก็ทำเป็นเพดานห้อยพวงดอกไม้และพวงระยะ รอบบริเวณอาสนะก็ลาดพื้นด้วยกลีบประทุมที่มีเกสร หน้าบ้านก็ตั้งพานดอกไม้สดหอมเป็นพิเศษไว้ต้อนรับ ขณะที่ทำไปนั้น ในใจก็มีแต่เรื่องบุญกุศล ใจไม่มีความขุ่นมัวอะไรเลย และเมื่อทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้ว นางจึงอาบน้ำแต่งตัว จากนั้นก็นั่งคอยให้เวลาที่เนื้อนาบุญจะมาโปรด เมื่อถึงกำหนดจึงสั่งหญิงรับใช้คนหนึ่งว่า แม่เอ๋ย เจ้าจงไปนิมนต์เนื้อนาบุญมาให้ฉันด้วยเถิด หญิงรับใช้ตั้งกัลยาณจิตว่า ขอให้ได้พบพระทักขิเนยบุคคลอันเลิศด้วยเถิด ว่าแล้วนางก็เดินไปพบพระสารีบุตร ซึ่งกำลังเที่ยวบิณฑบาตอยู่พอดี นางจึงกราบนิมนต์ท่านให้ไปฉันที่บ้านของเจ้านายกุลสตรีนั้น เมื่อเห็นพระเถระมา ก็ออกไปต้อนรับด้วยความนอบน้อม นิมนต์ท่านนั่งบนอาสนะเลี้ยงดูด้วยข้าวมธุปายาสมีน้ำน้อย ขณะที่กำลังเลี้ยงดูอยู่นั้น ก็ทำความปรารถนาว่า ด้วยอานุภาพบุญของดิฉันอันนี้ขอจงมีสมบัติอันเป็นทิพย์ที่งดงามด้วยบัลลังก์เรือนยอดเหนือกุญชรอันเป็นทิพย์ด้วยเถิดเมื่อพระเถระฉันเสร็จเรียบร้อย นางจึงล้างบาตรบรรจุในสายน้ำผึ้งและน้ำตาลกรวด จนเต็มบาตรถวายอีก ได้ทำผ้าที่ปูลาดบนตั่งเป็นผ้ารองบาตร และวางไว้ในมือพระเถระพร้อมกับถวายอาสนะสำหรับทำภาวนา พระเถระได้อนุโมทนาอวยพรให้นางสมหวังในสิ่งที่ตั้งใจเอาไว้ทุกประการ ตั้งแต่นั้นมานางก็ทำบุญอยู่เป็นประจำไม่เคยขาด เมื่อนางสิ้นชีวิตลงไปก็บังเกิดในวิมานทองสูง100 โยชน์ณภพดาวดึงส์ความปรารถนาทุกอย่างที่นางตั้งใจเอาไว้ก็กลายเป็นความจริง นางยังมีเทพอัปสร1,001เป็นบริวารมีช้างทิพย์สูง5 โยชน์ประดับด้วยมาลัยดอกปทุม ประดับด้วยอาภรณ์ทอง รุ่งเรืองด้วยรัศมี ผ้าคลุมช้างก็ประดับด้วยรัตนชาติล้วนๆซึ่งบังเกิดด้วยอำนาจความปรารถนาของนาง บัลลังก์ทองประมาณโยชน์หนึ่งได้บังเกิดบนช้าง เมื่อนางจะไปสถานที่แห่งใด นางก็จะขึ้นนั่งบนบัลลังก์อันมีวิจิตรนั้นไปด้วย ครั้นพระมหาโมคคัลลานะเถระมาพบเข้า ก็ได้เข้าไปไต่ถามนางว่า ดูก่อนเทพธิดาผู้มีดวงตากลมดังกลีบปทุม มีผิวพรรณดังดอกปทุม กุญชรพาหนะของท่าน สำเร็จด้วยรัตนะต่างๆมีกำลังพรั่งพร้อมด้วยความเร็วท่องในอากาศด้วยความว่องไวท่านมีภัตราภรณ์สะอาดประดับองค์อยู่เหนือคชาธานรุ่งโรจน์กว่าอัปสรหมู่ใหญ่ด้วยวนะ นี่เป็นผลของทานศีลหรือผลของการทำอัญชลีใด ขอให้เธอได้บอกกรรมนั้นแก่อาตมาด้วยเถิด เทพธิดาถูกถามเช่นนั้นก็ร่าเริงยินดีได้กราบเรียนท่านไปตามความเป็นจริงทุกอย่างด้วยความปลาบปลื้มปีติใจยิ่งนัก นี่ ก็เป็นอานิสงส์ที่เกิดจากการสั่งสมบุญเอาไว้อย่างดีแล้ว มนุษย์ส่วนใหญ่เมื่อตั้งใจทำงานควบคู่กับการทำบุญ ก็จะได้บรรลุเป้าหมายของชีวิตทั้งสองอย่างเหมือนกัน ทุกๆท่านเองก็จะได้สวรรค์สมบัติเช่นนั้นเหมือนกัน ถือได้ว่าเป็นเรื่องปกติที่เรานักสร้างบารมีทุกคนต้องได้ เพียงแต่ยังมีเป้าหมายสำคัญยิ่งกว่านั้น คือต้องทำให้ได้เป็นเป้าหมายเหนือฟ้านั่นก็คือให้ได้นิพพานสมบัติ ซึ่งเป็นเอกันตบรมสุขเป็นสุขล้วนๆมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติก็เทียบไม่ได้แม้เพียงเศษเสี้ยวธุลี เป็นการเดินตามทางของพระอริยเจ้าทั้งหลาย เป้าหมายนี้เป็นความปรารถนาอันสูงสุด เราเกิดมากี่ภพกี่ชาติ สร้างบารมีกันชนิดทุ่มเทเอาชีวิตเป็นเดิมพัน ก็เพื่อหวังให้ได้นิพพานสมบัตินี้ การจะให้ได้นิพพานสมบัติในปัจจุบัน ก็ทำได้ด้วยการ ทำใจให้สงบหยุดนิ่งอย่างเดียว แล้วเราจะเข้าไปพบกับนิพพานภายใน คือได้เข้าถึงพระรัตนตรัยภายใน คือกายธรรมที่ชัดใสสว่างอยู่ในกลางของร่างกายเรา ดังนั้นจงชักชวนกันสั่งสมบุญบารมีกันให้เต็มที่ แล้วก็หมั่นฝึกฝนจิตใจ ให้สงบนิ่งให้ได้เข้าถึงนิพพานสมบัติภายใน คือกายธรรมกันทุกคนนั่นเอง ช่วยกดติดตามและกดแชร์คลิปนี้เพื่อให้ธรรมะเป็นทานได้บุญจากการให้สาธุเจริญในบุญขอบพระคุณสวัสดีครับ